สวัสดีครับ พี่น้อง FC นะครับ ทักทายพี่น้องช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็วันนี้ก็อยู่บนรถ รถไถพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ ก็จะมาคุยกับ FC นะครับ คือเก่าแหละนะครับ ก็ตามภาษานะครับ สไตล์ช่องนะครับ หนุ่มนอนนาก็สิเว้าให้ FC ฟังพี่น้อง มีเรื่องราวอะไรก็มาพูดมาคุยให้กับ FC นะครับ มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้อง จะเล่านะครับ ในการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ บ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจนะครับ หรือว่าจะทำงานนะครับ ถ้าเราขาดสิ่งนี้ไปนี่พี่น้อง ผมว่ามันไปบ่รอดนะครับ หลายๆ คนอาจจะคิดว่า มีเฉพาะทุนนะครับก็เฮ็ดได้นะครับ มันบ่แม่นพี่น้อง ในการค้าขายนี่นะครับ คือมันไม่ได้มีแค่ทุนอย่างเดียวพี่น้อง บางคนอาจจะบอกว่ามีความรู้นะครับ มันถึงจะประสบความสำเร็จ อันนั้นก็จริงครับ ก็ไม่เถียง มีทุนมันก็จริงนะครับ แต่ขาดสิ่งนี้ไปนี่คือคุณไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ คือมันองค์ประกอบมันบ่ครบนะครับ ก็คืออะไรรู้ไหม ก็คือใจเฮาพี่น้อง ใจเรานะครับ มันสิทุนบ่ ภาษาอีสานนะครับ ใจมันทุนบ่นะครับ คือใจมีความหนักแน่นหรือเปล่านะครับ เวลาเจออุปสรรคนะครับ เฮาสิฝ่าฟันมันไปได้จั่งใดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ก็ต้องยอมรับเหลือเกินนะครับว่าการค้าการขายหรือการเฮ็ดธุรกิจสมัยนี้นะครับ มันยากกว่าเก่าพี่น้อง มันมีหลายอย่างนะครับ ใช่นะครับ เวลาเฮามองเพิ่นเฮ็ดนะนะครับ มันง่าย อะไรก็ง่ายไปหมดนะครับ เห็นเพิ่นนั่งนับแต่เงิน เวลาเฮาไปซื้อของ เห็นแต่เพิ่นสร้างบ้าน แม่นบ่ล่ะ เห็นแต่เพิ่นสร้างนั่นสร้างนี่ขึ้น แต่จริงๆ แล้วนั่นครับ ชีวิตน่ะมันไม่สวยหรูอย่างนั้นนะครับ ใครที่อยากเดินเข้าไปพี่น้อง เดินเข้าไปปุ๊บนี่ เวลาไปเจอปัญหานี่นะครับ เฮานะครับสิสู้มันได้บ่นะครับ เหมือนผมเนี่ยนะครับ ตอนนี้นี่คือเฮ็ดดินปลูกพี่น้อง ปัญหานี่มีทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับคน ลูกน้องนี่นะครับ มีให้เฮาคิดอยู่ซุมื้อ ปัญหาเกี่ยวกับวัตถุดิบที่จะมาทำ ปัญหาที่ส่งของไม่ทัน มันมีอยู่ตลอดนะครับ บางคนนี่มองว่า โอ้ย ง่ายเนาะ เอาแต่เงินนะครับ เขาไม่ได้คิดกับเราเด้ว่า ไอ้แต่ละวันที่เราเดินทางไปเนี่ยนะครับ ค่าใช้จ่ายกับลูกน้องเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่าน้ำมันเท่าใดนะครับ ปัญหานี่ทุกอย่างเลยพี่น้อง เงินบ่มีเติมน้ำมันนี่ก็เป็นปัญหาแล้วเด้ ไม่ใช่ว่าขายของทุกวันจะมีเงินนะครับ อย่างผมนี่ส่งของทุกวันนี่บางทีก็ไม่มีเงินนะครับ บางทีนี่จ้างลูกน้องนี่ ลูกน้องนี่ทำงานบ่ได้ตามเป้า เฮานี่พี่น้องต้องรับเด้ แม่นบ่ล่ะ การทำงานลูกน้องนี่มันบ่ได้ตามเป้า มันบ่ได้ยอดปุ๊บนี่ เถ้าแก่เป็นยังไงพี่น้อง ขาดทุนนะครับ เพราะว่ากำไรมันไม่ได้เยอะนะครับ อย่ามองถึงแต่ความสวยงามพี่น้อง เฮาต้องใจ เฮ็ดหยังก็แล้วแต่พี่น้อง ใจนี่มันต้องหนักแน่นเข้าไว้นะครับ เวลาเจอปัญหานี่มีให้เฮาเจอแน่นอน เฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่นะครับ เวลาที่เฮ็ดน่ะ ก่อนที่เฮ็ดที่ทำนี่ โอ้ย มันมีแต่ความสวยงามพี่น้อง ก่อนที่จะลงมือทำอะไรนี่ เราคิดอะไรมันก็ดีหมดนะครับ แม่นบ่ล่ะ คือทำไมมันดีหมด เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำนะครับ เรายังไม่ลงมือ แต่เมื่อเราได้ลงมือเข้าไปแล้วปุ๊บนี่นะครับ ของเต็มร้าน บางทีนี่ขายของไม่ได้ อันนี้ก็เป็นปัญหาแล้ว ปัญหาที่ว่าขายของบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดจึงสิขายได้บาดนี้ จะไปจูงมือคนมาซื้อก็บ่ได้เด้พี่น้องนะครับ สิบังคับเพิ่นก็บ่ได้นะครับ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดบาด เราต้องมี เขาถึงจะซื้อเราได้ เราขาดเหลืออะไร ต้องคิดนะครับ การค้าการขายนะครับ หรือว่าการยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนี่นะครับ มันมีปัญหาเข้ามาทุกวันทุกวันพี่น้อง ถ้าใครไม่เคยทำนี่ก็คือจะไม่รู้นะครับ หลายๆ คนนะครับ เคยทำแต่งานประจำ งานโรงงาน บ้านบริษัท คือมีเงินเดือนกินกินนะครับ ปัญหาของคุณน่ะมันแค่หน้างานเฉยๆ พี่น้อง กับแค่คนนะครับ อาจจะไม่ชอบเพื่อนร่วมงาน อาจจะงานหนักไป อันนี้แค่ปัญหาแค่นิดหน่อยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมาทำงานนะครับ ทำธุรกิจของตัวเองนี่ครับ เจอปัญหางานของตัวเองนี่ครับ ปัญหาที่เข้ามานี่พี่น้อง ปัญหาที่เข้ามานี่ทั้งเงินนะครับ ปัญหาเงินนี่ปัญหาใหญ่เลยนะครับ เงินไม่พอจ่าย เงินไม่พอค่าใช้จ่ายต่างๆ นี่ ปัญหาใหญ่เลยพี่น้อง บ่แม่นปัญหาน้อยๆ เลยนะครับ เงินนี่ คำว่าเงินสั้นๆ นี่นะครับ เป็นปัญหาที่อาจจะทำให้เราล้มเลิกการทำธุรกิจนะครับ ถ้าใจบ่เข้มแข็งแน่พี่น้องเอ้ยนะครับ บอกไว้ก่อนนะพี่น้อง ป่านนี้นะครับ ผมก็กลับไปเฮ็ดงานโรงงานแล้วนะครับ คือ บางครั้งนี่นะครับ ขายของนะครับ ไม่ได้สักบาทนี่ก็มีนะครับ แต่รายจ่ายน่ะมีทุกวันนะครับ อย่างวันนี้นี่ก็ไม่ได้สักบาทเลยนี่นะครับ ต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกหลายพันนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง มันก็ต้องเฮ็ดไปนะครับ มันเลือกได้ทำแล้วนะครับ ถ้าต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้อง เราถึงจะประสบความสำเร็จ ถึงจะมีเจอวิธีแก้ปัญหานะครับ คือใจต้องหนักแน่นเข้าไว้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ใจคุณไม่หนักแน่นนะพี่น้อง ผมบอกไว้เลย เฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จยากนะครับ เฮ็ดหยังก็ไปบ่รอดดอกนะครับ ก็ฝากไว้พี่น้องนะครับ เนาะ แล้วเจอกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้แหละเนาะนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ